มดค่ะพี่น้อง มดค่ะ เดินทางไปไหนไม่รู้ค่ะ โอ้ย นู่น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 ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วนู่นค่ะ ไปไหนเนาะนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวกลับไปดูฝั่งนี้ นี่นะคะ โอ้ย มดค่ะ เคลื่อนขบวนเคลื่อนลังไปไหนเนาะนี่เนาะ นี่เลยค่ะนู่น ไปไหนคะเนี่ย ปาด ขอปาดเป็นภาษาลาวนะคะ ถ้าไม่ใช่ คนลาวนี่ไม่พูดคำว่าปาดนะคะ <laughs> ปาดค่ะพี่น้อง นู่นค่ะ ถ้าเป็นสมัยโบราณคนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้ามดแบบนี้นะคะแสดงว่าฝนจะตกหนักเลยค่ะ ปาดพี่น้องเอ้ย นู่น นู่นนู่นนู่น อุ้ยลืมบอกไปค่ะว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ครูสงไปเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่ได้เปิดไฟห้องน้ำก็ ถ้าไม่เปิดไฟก็จะมืดนิดนึง พอจะ ออกมาจากห้องน้ำค่ะ โอ้ยนี่นะคะ มดค่ะ มดออกมาจากข้าง โถส้วมที่บ้านนะคะในห้องอะค่ะ เต็มไปหมดเลย เหมือนกับเกิดสงครามมดเลยค่ะครูสงตกใจมากค่ะ มาเปิดไฟดูว้าวเยอะกว่านี้เยอะค่ะ เยอะเยอะกว่านี้มากค่ะ อันนี้ยังแค่เดินทางเป็นขบวนไปนะคะ แต่ที่ห้องน้ำเมื่อกี้ค่ะ ผ่านมาสักครึ่งชั่วโมง อุ้ยอย่างกับกองทัพมดค่ะ เยอะมาก อืม พูดถึงฝนหรือการเคลื่อนย้าย เอ่อ ของมดนะคะ ว่าถ้าเกิดว่า มดขนไข่หรือเดินทางไปย้ายที่อื่นไปแบบนี้ สมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าฝนจะตก แต่ดูอากาศแล้วก็ร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้วนะคะ อ่าก็คืออยู่หรอก พยากรณ์เมื่อเย็นนี้ก็บอกว่า ฝนจะตกวันอาทิตย์และวันจันทร์นะคะ อ่ามดก็ขนไข่แล้ว ตอนนี้เราก็ รอดูว่าพรุ่งนี้กับวันจันทร์ฝนจะตกไหมนะคะ อ่านี่เป็นธรรมชาตินะคะ นี่เป็นการบอกเล่าทางธรรมชาตินะคะ ว่าถ้าเกิด จะมีเหตุการณ์ อะไรที่รุนแรงเนี่ย ธรรมชาติจะบอกกล่าวเราด้วยการกระทำค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ มดค่ะ ย้ายรังนะคะ จากที่ต่ำค่ะนี่ที่ต่ำนะคะ ไปเลยค่ะที่สูงค่ะ นี่ไปที่สูงเลยค่ะ ไปหาที่อยู่ใหม่นะคะนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรา เอ่อ <laughs> อยู่ที่เรื่องของมดขนไข่ย้ายรัง เพราะอากาศอบอ้าวท่าทางฝนจะตกหนักนั่นเองนะคะ อ่า วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ